ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการประชาสัมพันธ์และวิธีป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 พร้อมแจกจ่ายหน้ากากอนามัย N95 ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง เช่นเด็ก ผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากฝุ่นละออง PM 2.5 ณ บ้านหนองนาคำ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค ให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ณ บ้านดอนแดงหมู่ 11 ตำบลนาผือ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ทำการฉีดพ่นละอองน้ำ เพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศ บรรเทาปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่สูงเกินมาตรฐาน จนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ณ บริเวณพื้นที่บ้านสหกรณ์หมู่ 8 ตำบลเมืองงาย อำเภอเมืองเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ